สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ แม่กำปองนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางมา ที่แม่กำปองนะครับบรรยากาศโอ้โหบรรยากาศดีมาก ดูบรรยากาศนะครับผม
เนี่ยเห็นบ่เนี่ย เปรี้ยวไปแล้วนี่ สีเกียว
อุ้ยอันนี้ ถ่ายอีกหอมหันมา หอม
แล้วที่นี่ผมว่า ผมว่าเขาอยู่แบบ อ่าแบบ เงียบๆแบบ คือมันเรามองเรามองเราเรายังมีความสุขกับสายตาที่เรามองเราเห็นนะครับผม
ไอ้หูเดียว
สองข้างฝั่งของที่นี่นะครับผมเต็มไปด้วยร้านค้าแล้วก็จะเป็นพวกของฝากร้านค้าร้านขายนะครับไม่ว่าจะเป็น กับคงกับข้าวของกินของฝากนะครับ ถ้าเป็นตอนนี้ก็อยู่ในช่วงบ่ายๆนะครับ เพราะผมเห็นหมูนะครับไม้เท่าไหร่ไม่รู้นะ อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับนี่ ชิม
วางบนเตาได้เลย ร้อนร้อนลงเตา
อืม หมู อร่อยมาก อืม อืม น่าสั่ง ต้องมีข้าวเหนียว ผมไปกินข้าวเหนียวก็ได้เดี๋ยวผมอิ่มก่อนนะครับเดี๋ยว หาอันอื่นกินต่อ ทิ้งตรงไหนได้ครับ ที่ครับ เดี๋ยวผมไปหากินอันอื่นต่อก่อนครับ ตอนนี้มันก็ยังแดดอยู่นะครับผมต้องรอตอนเย็นๆนะครับผมว่าน่าจะสวย น่าจะสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็เดินดูบรรยากาศไปก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้นอนนะครับ นี่อะไรอ๋ออันนี้เป็นพวกของฝาก ตอนนี้ก็ยังแดดอยู่นะครับผม แดดร้อนครับ
หมูปิ้งไม้ห้าบาท
อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรครับนะ
ไข่ผึ้ง
ไข่ผึ้งอ๋อ ไข่ผึ้ง ตอนนี้แดดร้อนมาก ถ้าเป็นตอนเย็นๆนะครับผมถ้าเป็นตอนเย็นๆน่าจะได้ฟิลและบรรยากาศนะครับเพราะว่า กินดื่มด่ำบรรยากาศในช่วงตอนเย็นๆตอนกลางคืนนะครับบรรยากาศตรงนี้ผมว่าน่าจะโอเคเลย มีทั้งอาหารนะครับเหมาะสำหรับกินหมูกระทะนะผมว่านะ แดดร้อน คนก็เริ่มเยอะแล้ว คนเยอะมากเลย อันนี้เขาขายอะไร
สมูทตี้กำลังกินสมูทตี้ปักเตอร์ผู้ชื่อกล่องละร้อยกล่องหนึ่ง เวลา
ผมเห็นของดีแล้วครับ อันนี้อันนี้ขายยังไงครับ เนี่ย
เป็นละสามสิบค่ะ
อ๋อเป๊กละสามสิบ อันไหนอันนี้คืออะไรนะ สาวน้อยตกเตียง ก็ลองอันนี้ดีกว่า สาวน้อยตกเตียงครับ ขายเลย เดี๋ยวเราจะมาลองนะครับสาวน้อยตกเตียงนะครับวันนี้ โบกโบกละสามสิบบาทนะครับมาที่นี่ต้องลองทุกอย่าง อยากจะลองนะครับอยากจะลองให้ทุกอย่างเลยครับผม อากาศกำลังดีครับตอนนี้ครับผม มาแล้วนี่นะครับ
อันนี้กล้วยใต้แม่กำปอง
อะไร
มาเจอของดีที่แม่กำ
อืม
แม่กำปองเชียงใหม่เจ้า มีมะยมบองด้วย
กลิ่นหอม
หอมลมหอมบอง มาจะเลย
หอมครับ
โอ้โหจัดแล้วเหรอ
โอ้โห
ลองรถเด้อ
สุดยอดเลยอ่ะ
ขาอ่อนหยับหยับ
ขอถุงใส่ใบได้ไหมคะ ห้าบาทนะเอาลูก อันนั้นที่ใส่ คือเราร้อน เอาขาดนะ กัดมาปอกมีด้วยเหรอลูก แล้วมันอยู่อีก ใช่เหมารถไปอีกว่าน่ะเอาแล้วก็เรา
เมื่อกี้นี้ เจอน้ำอมฤตเข้าไปโอ้โหอยู่เลยครับผม ออกร้อนท้องมากๆเลย เดี๋ยวผมจะหาชิมอะไรสักอย่างก่อนเพราะว่าตอนนี้มันรู้สึกว่า ท้องเรา เหมือนใครไป ก่อไฟในท้องนะครับ เราจะดูอะไรดีวะเราจะ ชิมอะไรดีวะ Sorry นะ อันนี้เป็นไส้อั่ว
อันนี้อันนี้สี่สิบช่างยัง
ตอนนี้แดดเริ่มไม่มีแล้วนะครับ แดดเริ่มไม่มีแล้ว โอ้ว้าว โอ้ เด็กชอบเลยแบบนี้ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้น่าจะเป็น อะไร ข้าวซอย อันนี้อะไรวะ
สิบบาทเลยค่ะ
อันนี้อะไรไส้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไม้อะไรครับ
ไม้ละสิบบาทค่ะ
ไม้หนึ่งไม่ไม่ต้องใส่เดี๋ยวผมมาใส่
ไม้หนึ่ง
น่ากิน
ค่ะ
ยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขนะลูก
ครับ
รับชมรับฟังหรอก ติดถูกใจ ยิ้มอารมณ์ดีมีความสุขทุกท่านอย่าไปแรงไม่รอใครหรอก ทำให้มันดีที่สุด
อืมอร่อยอร่อย
อย่าเครียดก็พอ ระวังเรื่องความดัน
อืม
มาจากขอมาด้วยหัวใจความรู้สึกก็พอ
สามไม้ของเขา
อร่อย ไส้ย่าง
สามไม้ของคุณเองเหรอ
อืม
ก็ใช่แหละแม่
เดี๋ยวผมต้องไปก่อนเดี๋ยวเจ๊เขาชวนคุย เจ๊เขากำลังได้ที่นะครับ อืมไส้อร่อยมากเลย ไปกินอะไรอีกแล้วเราเนี่ย ก็บรรยากาศก็อย่างนี้แหละครับผมผมชอบมากเลยผมหาโอกาสมาตั้งนานแล้ววันนี้ผมมีโอกาสผมเลยมานะครับผม มาตบท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวครับผม ที่ทางลงไปแม่กำปองนะครับเดินมา จะสุดซอยแล้วแหละมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง ครับ ผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยว มีเหลืองครับ แต่ว่าผมชิมน้ำซุปเขาเมื่อกี้นี้น้ำซุปเขาค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับหอม อืม อืม
เอาน้ำจิ้ม
อร่อยมาก
อะไรนะน้ำซุป
ผมขอกินก่อนแล้วกันครับผมหิว หิวมาก อืม
หรอ เออ อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวไงสุดทางเลย ใช่
เขาไม่มีผักให้เหรอ
เดินมาก็เห็น อยู่ขวามือเขียนว่า
อืม
ก๋วยเตี๋ยว กิน ไม่รู้
อร่อย น้ำน้ำซุปโคตรหอมอ่ะ วันนี้ผมไม่ได้นอนนะครับผมมา เช้าเย็นกลับ มาถ่ายมาดูบรรยากาศแล้วก็ กลับ ลูกชิ้นเขาแบบ ลูกชิ้นเนื้อ อร่อยมาก อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งครับคนคนเหนือเนี่ย เขาพูดเพราะ พูดเพราะมาก มีคำลงท้ายด้วยคำว่าเจ้าเจ้า
ตอนนี้น้ำส้ม น้ำส้ม เมื่อวานหายไปไหนกัน
ปวดเหี่ยวนะใจยัง
ทำมันจ้ะ
นี่กินยังมียังแน่กิน
ก๋วยเตี๋ยวอะไรยัง
แก๊สหมดไม่ได้กินใช่ไหมมีห้องน้ำมีห้องน้ำไหมคะ
ด้วยกันด้วยกัน สีเขียว ใช่ไหม
อืม
น้ำ
ไป
เยอะ
อ้าว แค่เบิร์ด
ไปแม่อ่ะแก๊สหมด
นี่นี่ได้
แม่จันใช่แก๊สหมด
ปากแม่
ไป
เขาแม่ไปของน้ำแม่
ข้างล่างมันมีร้านส้มตำอยู่แล้ว
คนมาทีหลังไม่ได้ยินนะครับ แก๊สหมด
ขายดีเกิน
เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะไปไหนก็รอติดตามด้วยนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ กล่าวครับว่า
ปากกาจะมาซื้อแบบ
สวัสดีครับผม
ข้างล่างมันเป็นอะไรร้านอาหารเหรอ เขาเรียกมันเป็นร้านอาหารเหรอ